ผู้ประกอบการจากโรงแรมจากธุรกิจท่องเที่ยวแล้วมาดูในส่วนของรถเช่ากันหน่อยไหมคะคุณผู้ชม
ค่ะ
อย่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ร้านรถเช่าต่างๆบอกว่าเงียบเหงาสุดๆเลยนะคะไม่มีลูกค้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาเช่ารถเลยแม้แต่รายเดียวค่ะจากสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ขณะข้อมูลจากทางธนาคารออมสินเองก็บอกว่ามีผู้ประกอบการรถเช่าเนี่ยก็มาขอกู้ก็หลายรายเหมือนกันเนี่ยนะคะบรรยากาศที่เห็นอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านรถเช่าย่านข่วงประตูท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะโอ้เงียบเหงาจริงๆเขาบอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเงียบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่พอทั้งเหงาด้วยค่ะ
อ้อ
คือไม่มีลูกค้าไม่มีนักท่องเที่ยวมาติดต่อขอเช่ารถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เก๋งเลยแม้แต่รายเดียวติดต่อกันมาเนี่ย นานหลายวันหลายเดือนแล้วนะคะซึ่งการระบาดโควิดรอบ 3 ทำให้ได้รับผลกระทบอย่างหนักไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวซึ่งรถจักรยานยนต์ให้เช่าวันละ200 บาทรถยนต์เก๋งก็วันละ800 บาทส่วนร้านค้าสถานประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่ส่วนใหญ่ก็ปิดให้บริการโรงแรมสปาร้านนวดปิดทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โหภาคธุรกิจนี่ซบเซาจริงๆเลยนะคะทางด้านนายพันลบแซ่จิวค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่ามีผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบทั้งโรงแรมที่พักเกสต์เฮาส์โฮสเทลสวนเสือปางช้างมากกว่า110 ปางค่ะมัคคุเทศก์กว่า 6,000 คนนะคะร้านนวดแผนโบราณกว่า 600 แห่งสปากว่า 70 แห่งและเชียงใหม่เนี่ยมีรถเก๋งให้เช่ามากกว่า 2,500 คันรถตู้อีกกว่า 3,000 คันและรถบัสมากกว่า 5,000 คันทำให้ธุรกิจตอนนี้เนี่ยมันเดินต่อไม่ได้ค่ะมันชะงักไปหมดเลย
ค่ะ อ๋อมันเดือดร้อนหนักจริงๆเนี่ยนะคะข้อมูลตรงนี้จะสนับสนุนได้ว่าเดือดร้อนขนาดไหนทางด้านของท่านผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตเชียงใหม่
ค่ะ
3 นายณทีศรีสุดบอกแบบนี้นะคะว่าทางธนาคารเองมีมาตรการออกมาช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านธุรกิจท่องเที่ยวนำเงินมาลงทุนหมุนเวียนให้ธุรกิจเนี่ยมันไปต่อได้ในอัตราดอกเบี้ยถูกร้อยละ 3.97 ต่อปีธุรกิจสินเชื่อด้านท่องเที่ยวค่ะไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันรายละไม่เกิน 500,000 บาทใช้แค่บุคคลค้ำประกันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ขณะนี้เองมีผู้ประกอบธุรกิจรถเช่าที่ยื่นความจำนงขอกู้มากถึง 70 รายค่ะวงเงินรวมตอนนี้กว่า 60 ล้านบาทเพื่อที่จะนำไปเป็นทุนในการประคองธุรกิจต่อไปนะคะ